สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BASKERSER นะครับวันนี้ก็มากันต่อนะครับผม EP ที่ 2สำหรับเสี่ยบาสพาส่องนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาส่องรถกันเช่นเดิมนะครับก็เดี๋ยวคือผมจะเสี่ยบาสพาส่องก็จะแบบส่องทุกๆอย่างนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาส่องกันเลยดีกว่าวันนี้ผมก็จะมาส่องเป็นดรีมเชงนะครับผมไปดูเลยว่าดรีมเชงแต่ละคันนี้จะเท่ขนาดไหนกันเชียว มาคันแรกครับผม ชิดเคดีน้ำเงินนะครับผม ชิดเค นี่ก็แบบทรงเชงนะครับน้องๆเนี่ยผมมันจะเป็นดรีมเชงนะครับดรีมน้ำเงินนะครับผม เนี่ยก็เบาะแบบเบาะยังปาดนะครับโอ้โห คือแบบไม่ ปาดพลาสติกด้วยปะเนี่ย <laughs> นี่คนละคันครับผม โบส่วนดอกไม้นะครับผมท่อ เช็ดเคไล่เบาจัดๆนะครับไฟท้ายนี่คือไม่มีนะ เจ็ด ก็ได้อยู่นะครับทุกคน นี่เชงอะไรเชงทรงเชง เชง1000 เมตรนะครับเบาะมีไอ้ถังน้ำมันมีเนียมนะครับ รู้สึกว่านี้เป็นท่อโบสวนดอกไม้เหมือนเดิม โอเคครับทุกคนรู้สึกว่าสีน้ำเงินนี่เยอะมากนะครับผมเยอะจริงเยอะจริง ทุกคนนะครับผมใครที่ชอบคันไหนนะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็บอกเมนต์ได้เลยนะครับ เนี่ยดรีมเชงปะเนี่ย เชด อันนี้นี่คือออกตัวเชงเหรอวะ53ชักสูตรครับเชดเคอย่างเฟี้ยว เฮีย จรวดปะนี่จรวดนะครับ เอาเรื่องนะเนี่ย พลัง53กล่องเดิม น้ำเงินโคตรเยอะสีน้ำเงินอ่ะเย็ดท่ออะไรไม่รู้ท่อแม็กนะครับผม เฮ็ด เราตัดนานซะด้วยดุมย่อด้วยนะครับเนี่ย เป็นไงล่ะ โคตรเฟี้ยว โอ้ยเอาเรื่อง อันนี้ดรีมเชงนะครับผมน้ำเงินสีน้ำเงินเยอะเกินอ่ะเฮ้ยไม่มีผมเห็นแต่สีน้ำเงินนะเอาจริงตอนเนี้ย ใครที่อยากให้ผมนะครับทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์นะครับผม เช็ดล้อลื่นจัด เช็ดเค น้ำเงินอีกแล้วนะฮะ ล้างแบบนี้เลยนะครับผมทุกคน ก็เท่เหมือนกันแล้วเนี่ยดีมเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมีแต่สีน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวขอดูวันอื่นก่อนนะครับผมน้ำเงินเยอะจะจัดอ่ะนี่มีสีแดงละโอเค แค่นี้พอเดี๋ยวดังอันนี้มีแต่โครงนะครับ มีเบาะทรงแบบว่าโคตรเชียโคตรเฟี้ยวนะฮะ เช็ดเค ก็เท่นะครับผมดีมก็เท่อยู่นะทุกคนใครชอบดีมนะผมก็เฮ้ยคันนี้เท่ว่ะ มันรู้สึกว่าปาดแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ
เสียพลอยไปขอใบกระท่อม บาย เสี่ยบักพนัสนิคม
เชดเอาเรื่องเอาเรื่องดีมก็คือแบบผมก็อยากจัดสักคันนะครับดีมนะสลับดีมนะ เอาไว้ทำทรงเชงอ่ะทรงแบบเท่ๆอ่ะครับทุกคน ไม่เน้นแบบว่า ไม่เน้นขับเท่าไหร่ <laughs> ไม่เน้นขับไกลเท่าไหร่ครับ แต่ก็เน้นอยู่นะคือแบบขับไกลได้ประมาณนี้คือแบบมีแต่รถเนี่ยมาดูสีชมพูอ่ะ ดรีมเชงวัยรุ่นสกลนคร เชดจีเคหัวน้ำเงินอีกแล้ว เชดโหเชงจัดอะ บอกคือแบบหาย เชงเกิน ทิป เยสอันนี้ทิปอะไรอ่ะ ทิปอะไรไม่รู้นะครับ เชดเคดีมน้ำเงินอีกแล้ว เชด เอาเรื่องเอาเรื่อง มาดูดีม ตัวใหม่บ้างดีกว่านะครับ ดีมแดง เหมือน C70 นะจริง <laughs> ก็ ผมชอบ ดีมตัวนี้มากกว่านะครับผมเนี่ยตัวเนี้ย ไอเฮียลูกโตป่ะนี่53อะไรจะสตาร์ทขนาดนี้ทุกคน เกินไปมันไม่ต้องขับแล้ววันเนี้ย โอ้ยอันนี้แบบทรงแบบโอ้ <laughs> เย็ดเคบอกเปิดอะ เย็ดเคโอ้โหไปแล้ว ทรง อันนี้ทรงแบบอะไรหลุดหรือเปล่ามาดูดีมเหลืองนะครับ อันนี้โควิดตัวร้าย อันนี้เขาปั้นอ่ะหรือว่าถ่ายกี่โคงวะ เชี่ยเรียบร้อย เสียใจด้วยนะครับผมทุกคนเคยมาดูกันว่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเชสล้อเลียงว่ะเย็ดเค วัยรุ่นล้อลอยครับ <laughs> ทุกคนว่าสำหรับ110กับดีมทุกคนชอบอะไรมากกว่ากันนะเฮ้ยมีอันนี้ด้วย ไอ้ GTA นะผมอันนี้คือผมเล่นบ่อยอยู่นะดีมเนี่ย เชส หมอบครับผมหมอบไม่รู้ความเร็วด้วยเท่าไหร่ ชนเฉย เชดสีดำมาป่ะ มีแอคจัดเลยอ่ะเชดเค ไอ้ทรงนี้ที่ผมชอบก็จะมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับที่แบบว่าผมชอบนะจริงสีม่วงก็ได้อยู่นิดนึงนะครับดูดีมคันนี้บ้างกว่า เขียวมิ้นท์นะครับ มีเบิร์นเหรอเนี่ยโอ้ย ถังน้ำมันมีเนียม เห็นเขาฮิตก็ใส่กันมากเลยครับทุกคันนี้คือต้องมีถังน้ำมันมีเนียมนะเฮ้ยคันนี้คีนจัดอะ โย่ เฮ้ยคันนี้เท่นะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแบบว่าไม่ใช่ดีมเชงบ้างดีกว่านะครับแบบดีมแต่งเต็มอ่ะแต่งสวยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเชงนะครับผมยังไม่เคยเห็นคันสีแดงแล้วในตอนเนี้ย มีสีชมพูนะครับผม แต่งเดิมๆปะเนี่ย อ๋อนี้ทรงเดิมๆนะครับผม คันสีแดงนะครับ นี่ก็แบบแนวเดิมๆจัดๆแต่โหลดเตี้ยมากๆ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่าดีมแต่งสวยดีกว่าทุกคนเป็นไง เคเป็นไงล่ะ ดีมม่วงนะครับผมนี่แบบแนวไม่ใช่แนวเชงนะครับช่างหนุ่ยนะครับผม บ่อแดงด้วยนี่อ่ะโอ้โห ท่อเจมเลสซิ่งนะครับ คือแบบว่าอันนี้น่าจะเอาไปขัดเองหรือเปล่า <laughs> ไม่ก็ท่อดิบนะครับสนิมขึ้นแล้วแต่เท่ดีนะเอาจริง โอเค เชดอันนี้ดิมแดงนะครับ เหมือนเขาจะอ๋อ อันนี้รวมนะครับคันไหนเท่นะครับ นี่ครับตรงรุ่นอันนี้แบบแนวคาร์บอนนะครับทุกคนอะไหล่เต็มอะไหล่เต็มโช้ค stage 6นะครับแบมโบ ท่อไทเท น็อตเลดนะครับผม โช้คชัยโย นี่ครับสีแดงนะครับทุกคน ถ้าดีมนะเอาจริงมันน่าจะต้องแต่งแบบเป็นทรงเชงนะครับมันถึงจะแบบจะโดนใจผมนะ แบบเดิมๆมันก็แบบว่ามันเดิมๆอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็เท่ดูดิอันนี้เป็นรวมรถแต่งเอาจริงดีมนะที่ความคิดผมนะแบบต้องเป็น เฮ้ยเขาสีน้ำเงินสวยวะดีมก็คือต้องแบบแนวเชงอ่ะถึงจะเท่นะครับ ต้องเปื่อยสักนิดนึงเฮ้ยแต่คันนี้ก็เท่นะเนี่ย เฮ้ยคันนี้ดูสวยจริงอันนี้สวยครับอันนี้คันนี้สวย จิกโก้1000 เมตร โอเคคันนี้สวยนะครับทุกคน คือแบบเลื่อมตาเลยนะครับเนี่ยสีน้ำเงินนี่สวยจริงนะเนี่ยเอาดี เชดไฟโปรเจคเตอร์ด้วย นี่ครับมาดูครับสีเทานะครับทุกคนเฮ้ยสวยสวยนะรู้สึกว่าต้องใส่คาร์บอนนะดีแบบมันจะได้ดูแบบว่าตัดๆหน่อยเนาะ เนี่ยต้องแบบ เนี่ยดูดิมันดู clean มากนะครับผม เฮ้ยได้เรื่องนี่ครับคาร์บอนทั้งลำเป็นไงล่ะ มีสตาร์ทมือนะครับผมไมค์ดิจิตอลด้วยนะ เชด อันนี้เหมือนจะเป็นแนวรถประกวดนะครับมีการสะบัดเต็มตัวนี้เลยนะ มีสกัน โอเคครับทุกคน เฮ้ยคันนี้สวยคันนี้สวยทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นท่อเฮง สุพรรณนะครับผม เฮ้ยคันนี้สวยคันนี้สวยทุกคนแบบเดิมๆเลื่อมๆเลยอ่ะ นี่เฮงสุพรรณด้วยนะครับเนี่ยแรงจริง โอเคเดี๋ยวจบด้วยคลิปนี้แล้วกันนะครับผม ดีมน้ำเงินอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงเชงนะผมว่าสวยนะ โอเค เค โอเคผมทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็วันนี้พี่พามาส่องดีแบบว่าเท่ๆนะครับแนวทรงเชง1000 เมตรนะครับผมทุกคนก็ใครที่ชอบอยากให้พี่นะครับผมแบบว่าไปดูรถคันไหนอีกนะครับใน TikTok หรือว่าในเฟซในอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไปล่างคลิปได้นะครับเดี๋ยวพี่จะจัดให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายนะครับ See you again.